ทุกทุกวันเรามาเจอกัน เพื่อนเพื่อนทุกคนมาเล่นมาเรียน โลกของเราเป็นแสนที่ใหญ่เต็มไปด้วยความสนุก ให้เราได้เรียนรู้ คิดดีดีทำดีทุกวัน เราจะสร้างสรรค์ไปพร้อมกัน เรียนไปเล่นไป ไม่ต้องกังวล โลกใบนี้เต็มไปด้วยความสุข คิดดี คิดดี เราเต็มไปด้วยพลังใจ ทำให้ทุกวันเป็นวันดี คิดดีด้วยกันตลอดไป คิดดีคิดดีดีเราจะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการคิดดีวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ วันนี้เราจะพามาพูดคุยกับน้องเยาวชนคนเก่งที่มีทั้งความรู้ความสามารถและก็พรสวรรค์ทางด้านการร้องเพลงค่ะ และตอนนี้นะคะเขาก็มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆเลยละค่ะ จะเป็นใครนั้นไปพูดคุยกับเขากันเลยค่ะ
ทุกวันเรามาเจอกัน เพื่อนเพื่อนทุกคนมาเล่นมาเรียน โลกของเราเป็นแสนที่ใหญ่เต็มไปด้วยความสนุก ให้เราได้เรียนรู้ คิดดีดีทำดีทุกวัน เราจะสร้างสรรค์ไปพร้อมกัน เรียนไปเล่นไป ไม่ต้องกังวล โลกใบนี้เต็มไปด้วยความสุข คิดดี คิดดี เราเต็มไปด้วยพลังใจ ทำให้ทุกวันเป็นวันดี
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุปริยาตาอุดม ชื่อเล่นชื่อน้องต้นข้าวค่ะ ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ โดยท่านผอ.ดร.สมพงษ์เตชะรัตนวรกุลค่ะ ตอนเด็กๆนะคะก็ก่อนหน้านี้ก็ประกวดตามงานวัดค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีประกาศ ตามงานใช่ไหมคะ อย่างเช่นงานสะพานของกาญจนบุรีอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีประกาศนะคะว่า ประกวดร้องเพลงอายุตืดๆถึงเท่านี้อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งก็ต้นข้าวก็ไม่ไม่รอรีค่ะ สมัครคนแรกเลย
สมัครคนแรกเลย
<laughs> ตอนอนุบาลสามนี่มีไปถ่ายรายการนะคะเอ่อแข่งค่ะ แข่งรายการหนึ่ง ซึ่งร้องเพลงอยากหลับตาในอ้อมกอดเธอ ซึ่งเป็นเพลงที่หนูก็ร้องมาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ เริ่มร้องเพลงนี้ก่อนที่จะเข้าโรงเรียนด้วยซ้ำค่ะ แต่ก็เพิ่งมาเขาเรียกว่าอะไรคะ เพิ่งมาจริงจังเลย แบบตั้งใจมากๆเลยก็ตอนอนุบาลสามค่ะ ต้องบอกก่อนอย่างแรกก็คือย่าเป็นนักร้องร้านอาหารเก่าใช่ไหมคะ ทีนี้ก็เกิดมาจากการซึมซับ เห็นคลิปที่ย่าร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย เห็นรูป ดูคอนเสิร์ตแม่ผึ้งอะไรเงี้ย ก็เกิดมาจากความซึม การซึมซับล้วนๆเลย แล้วก็ทำให้เราอยากจะเป็นแบบนี้บ้าง อยากจะเดินตามรอยย่า เดินตามรอยแม่ผึ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฟังเพลงต้นฉบับบ่อยๆค่ะ แล้วก็ พยายาม เขาเรียกว่าอะไรคะร้องตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฝึกซ้อมกับครูนิวค่ะ แล้วก็ย่า ก็คือปรึกษาผู้ใหญ่ค่ะว่าร้องแบบนี้มันมันมันจะโอเคไหมอะไรเงี้ยค่ะ ก็ความคิดของหนูด้วยค่ะ ฟังต้นฉบับบ่อยๆด้วยค่ะ แล้วก็ปรึกษาครูนิวกับย่าว่าร้องแบบนี้ได้ไหม แบบนี้ดีไหมอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็สอนมา ตอนนี้มุ่งมั่นกับปัจจุบันมากๆค่ะ มุ่งมั่นที่จะกับการแข่งรายการดวลเพลงชิงทุนนะคะ ให้มันเป็นแชมป์ได้มากที่สุดเท่าที่หนูจะทำได้ ใช่ค่ะ แล้วก็ส่วนเรื่องของอนาคตเนี่ยหนูอยากให้ดูไปตามปัจจุบันอะไรเงี้ยค่ะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยเรามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถ้ายังมีพ่อแม่ที่รักหนูอยู่ก็ก็จะตั้งใจที่จะร้องเพลงลูกทุ่งต่อไปค่ะ แล้วก็ตั้งใจมุ่งมั่นกับการแข่งรายการดวลเพลงชิงทุนค่ะ ก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้แข่งรายการดวลเพลง แต่ว่าประกวดตามเวทีงานวัดเนี่ยค่ะ ก็มีความยากตรงที่เราจะเจอรุ่นพี่ค่ะ รุ่นพี่ที่เขาแข่งมาหลายปีแล้ว เป็นนักร้องเดินสายประกวดอะไรเงี้ยค่ะ ก็หนูไม่เคยได้ที่หนึ่งเลยค่ะ ประกวดตามเวทีวัดใช่ไหมคะ ก็เคยได้มากที่สุดก็คือที่สองค่ะ แต่ก็ภูมิใจมากๆแล้วค่ะ เพราะตอนนั้นก็อยู่ประมาณป สี่ ป ห้า อะไรเงี้ยค่ะ พอเริ่มเข้าป หก เนี่ยก็ตั้งใจที่อัดเพลงแล้วก็ส่งไปทางรายการดวลเพลงค่ะ แล้วก็ปรากฏว่าก็ผ่านนะคะ ได้ได้ไปแข่งในรายการ ก็แล้วก็ได้เป็นแชมป์ด้วยอะไร ไม่ได้ซ้อมทุกวันค่ะ ก็ก็ตามวันเวลาที่คุณครูนิวว่างค่ะ ก็ถ้าครูนิวว่างเนี่ยเราก็จะนัดกันว่าวันนี้นะคะมามาซ้อม วันนี้มาซ้อมที่ที่นี่แหละค่ะ ที่กาญจนานุเคราะห์ ก็เลือกปรึกษาครูนิวค่ะ ว่าเพลงนี้นี่เราร้องดีไหม ใช้แข่งจะเหมาะสมไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งในช่วงแรกๆเนี่ยยังไม่ได้ปรึกษาครูนิวค่ะ แต่ว่าในช่วงหลังๆเนี่ยเพลงใกล้หมดนะคะ ก็เลยต้องพยายามแกะเพลงใหม่ๆ แล้วก็ปรึกษาครูนิวว่าเพลงนี้เราต้องปรับยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องพัฒนาตรงไหนบ้าง ในในสตูนะคะ ก็อากาศเย็นมาก แล้วก็มีความเสียงหายค่ะ เพราะว่าพออากาศเย็นเนี่ยมันก็ทำให้เราแบบเสียงมันก็จะหายอะค่ะ ทีนี้ก็ต้องขยันวอร์มอะค่ะ ร้องเรื่อยๆ อย่าหยุดร้องอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ แล้วก็รู้สึกกดดันมากๆค่ะ เพราะว่าคู่แข่งเนี่ยหนูอะไม่รู้ว่าเราจะเจอคู่แข่งที่เขาเก่งขนาดไหน ซึ่งทุกคนเก่งอยู่แล้วค่ะ กว่าจะผ่านมาได้แคสอะไรเงี้ยค่ะ ส่งมาทางรายการ ซึ่งเขาก็เก่งกันทุกๆคนเลย ทีนี้มันก็เป็นความยากตรงนี้แหละค่ะ ที่เราไม่รู้ว่าคู่แข่งที่เราจะเจอเนี่ยเขาจะเก่งขนาดไหนค่ะ เราก็ต้องฟิตตัวเองไว้เรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ท้อค่ะ แต่แต่ก็มีมีบ้างค่ะที่รู้สึกเหนื่อยล้าอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็ออกมาทางเสียงเพลงที่เราร้อง เกิดความบกพร่องอะไรเงี้ยค่ะ ผิดพลาด ความฝัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ความฝันที่อยากจะมีบ้านให้ย่าแล้วค่ะ แล้วก็มีความฝันที่อยากจะมาหาทุนการศึกษาเพื่อให้ตัวเองเรียน แล้วก็ความฝันหลักเราเลยเนี่ยก็คืออยากเป็นศิลปินใช่ไหมคะ อยากจะให้พ่อให้แม่เนี่ยได้รู้ว่ามีเด็กคนหนึ่งนะคะที่ชอบร้องเพลงมากค่ะ แล้วก็ร้องเพลงได้ดี เรียกว่าเป็นจริงไหมคะ ก็ ก็ครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ ก็ได้มีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แม่ยกอะไรเงี้ยค่ะ รักเราเยอะ แล้วก็ชื่นชอบในเสียงเพลงของหนู อันนี้ก็เป็นความฝันที่เกินครึ่งแล้วก็ว่าได้ค่ะ แต่แรกเลยเนี่ย ตั้งแต่ตอนแรกเลยก็คือเกิดมาจากการซึมซับที่ย่าร้องเพลงใช่ไหมคะ ทีนี้ก็ฝึกฝนมาเรื่อยๆค่ะ เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นก็คือย่าเลย ที่ทำให้หนูรู้สึกว่า เอ้ย การร้องเพลงลูกทุ่งเนี่ย มัน มันเท่ มัน มัน มันสนุกอะไรเงี้ยค่ะ มัน มันทำให้หนูอยาก อยากที่จะร้องเพลงลูกทุ่ง
รักคุณย่าไหมคะ
รักมากค่ะ ถ้าไม่รักย่าแล้วก็ไม่รู้จะไปรักใครแล้ว เพราะว่าย่าก็คือเป็นทุกอย่างของหนูแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ทั้งจุดเริ่มต้นแล้วก็ปลายทางความฝันก็เป็นย่าเหมือนกันค่ะ ที่อยากจะมีบ้านแล้วก็อยากให้ย่าภูมิใจที่เราได้เป็นศิลปินค่ะ ความฝันในชีวิตก็อยากจะเป็นศิลปินค่ะ แล้วก็อยากจะมีบ้านให้ย่า มีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเอง แล้วก็ความฝันในเรื่องร้องเพลงใช่ไหมคะ ก็อยากร้องเพลงลูกทุ่งต่อไปค่ะ สืบสานวัฒนธรรมเพลงลูกทุ่ง แล้วก็อยากที่จะเป็น อ่า เป็นคนหนึ่งค่ะ เป็นเด็กคนหนึ่งที่เดินตามรอยแม่ผึ้งค่ะ
คุณผู้ชมคะ เมื่อสักครู่เราก็ได้รู้จักน้องกันแล้วนะคะ หลายท่านอาจจะเคยได้ยินชื่อเสียงของน้อง จากการประกวดร้องเพลงมาหลายเวที วันนี้รายการเราพาคุณผู้ชมมาพูดคุยทำความรู้จักกับน้องให้มากขึ้นค่ะ เยาวชนคนเก่งที่มากความสามารถก็เริ่มต้นมาจากสิ่งเล็กๆ น้องต้นข้าวเองนั้นเริ่มร้องเพลงมาตั้งแต่ชั้นอนุบาล มาจนถึงปัจจุบันเรียนระดับชั้นมัธยมแล้วน้องเป็นเด็กสู้ชีวิตด้วยความสามารถที่น้องมี ทั้งพรสวรรค์พรแสวง ฝ่าฟันมุ่งสู่ความฝันด้วยความสามารถทักษะการร้องเพลงที่น้องมี สามารถสร้างรายได้เลี้ยงชีพให้ตัวน้องเองได้อีกด้วย นอกจากการร้องเพลงเวทีประกวดแล้ว น้องได้ฝึกฝนร้องเพลงที่ไหนอีกบ้าง เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับน้องเขากันค่ะ
คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นะคะ เราก็ได้พูดคุยกับน้องต้นข้าวกันไปแล้วนะคะ ว่าจุดเริ่มต้นของการร้องเพลงเนี่ยเริ่มต้นมาจากอะไรเนาะแล้วก็แรงบันดาลใจอะไรต่างๆเนี่ยเราได้พูดคุยกับน้องแล้ว ปัจจุบันเรียนอยู่ที่โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์จังหวัดกาญจนบุรี เราได้ร้องเพลงอะไรร่วมกับวงที่โรงเรียนด้วยไหมคะ
ร้องค่ะ ก็จริงๆแล้วตั้งแต่ตอนแรกใช่ไหมคะ ก่อนที่จะมาเรียนที่นี่เนี่ยก็รู้จักครูนิวนะคะที่ อ่า วัดใต้ค่ะ หนูร้องเพลงวันพระอยู่ แล้วทีนี้ครูนิวก็มาถามว่าอยากจะเอ่อเอาไปร้องด้วยกับวงกาญจนา
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นก็กำลังดังเลยนะคะ ชิงช้าสวรรค์
โอ้เรียกได้ว่าคุณครูเนี่ยไปเห็นแล้วก็ทาบทามมาเรียนที่โรงเรียนเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ทีนี้ก็รู้สึกว่า เฮ้ย ฉันได้รับโอกาสแล้ว ฉันต้องคว้าเอาไว้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยบอกครูเขาว่า ได้เลยค่ะครูยินดีมากๆเลย หนูแบบชื่นชอบวงกาญจนาอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ได้มาร้องกับวงค่ะ ตั้งแต่ตอนแรกก่อนที่จะมาเรียนอยู่แล้ว แล้วทีนี้พอได้เข้ามาในโรงเรียนใช่ไหมคะ ก็ได้ร้องเพลงกับวงดนตรีลูกทุ่งค่ะ ซึ่งก็สานฝันให้กับหนูด้วยนะคะ หนูอยากร้องเพลงกับวงดนตรีลูกทุ่งมากๆ เพราะมันดู อ่า มันดูอลังการมากๆค่ะ ดู ดู ใช่ค่ะ ดูเป็นคอนเสิร์ตมากๆเลย
อืม
อะไรอย่างงี้ค่ะ
แล้วพอเราได้เข้ามาแล้วค่ะ เราได้ร่วมร้องเพลงอย่างไรบ้างไหมคะ?
ก็ ก็มีร้องเพลงลูกทุ่งค่ะ ซึ่งพี่ๆเขาก็ พี่ๆนักดนตรีเขาก็แกะเพลงลูกทุ่ง แกะเพลงแม่ผึ้ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งที่เราร้องก็พี่เขาก็แกะเอาไว้ค่ะ ซึ่งก็มีในคอนเสิร์ต
อืม
เวลาที่มีคอนเสิร์ตก็จะเป็นหนูกับวงเต็มก็จะเป็นพี่ๆกาญจนาค่ะ
ค่ะ แล้ววิธีการฝึกร้องเพลง หรือว่าการที่เราไปร่วมวงแบบร้องแบบเต็มวงเนี่ย มันแตกต่างกับร้องคนเดียวไหมคะ?
แตกต่างค่ะ แตกต่าง เพราะว่า อ่า เวลาร้องกับ backing track เนี่ย ก็จะเป็นฟีลแบบว่าสบายๆค่ะ เป็นฟีลโชว์เดี่ยวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าร้องเป็นวงเต็มเนี่ย มันก็จะมีความสนุกค่ะ พี่เขาก็จะรับมุกกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ๆนักดนตรีเขาก็สนุกสนานค่ะ ตลก
แล้วเวลาที่เราซ้อมค่ะ เราต้องไปซ้อมอย่างไรบ้างอะคะ?
ก็มีนัดมาซ้อมค่ะ เสาร์อาทิตย์ หรือว่าจะเป็นจันทร์ถึงศุกร์ตอนเย็นก็จะมาซ้อมกัน หลังเลิกเรียนทุกเย็นเลยค่ะ
แล้วเวลาที่เราไปแข่งขัน เราแข่งวงเนี่ย เราไปแข่งรายการไหนมาบ้าง?
อ่า ตัวหนูเองเนี่ยยัง ยังไม่ได้ไปแข่งค่ะเพราะว่าเพิ่งอยู่มหนึ่งก็อยากจะให้พี่ๆเขา
อาค่ะ
พี่ๆเขาก็เป็นตัวเก่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ซึ่งตอนนี้หนูก็ยัง ยังแข่งกับรายการดวลเพลงอยู่ ซึ่งก็ยังโฟกัสกับการแข่งดวลเพลงค่ะ ยังไม่ได้ไปแข่งรายการอื่นกับวงค่ะ
อืม เรียกได้ว่าปัจจุบันเนี่ยเราเน้นร้องเดี่ยวเป็นหลักเนาะแต่ว่าเราก็มีได้ร่วมแจมร่วมวงกับวง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกทุ่งใช่ไหมคะ?
ใช่บ้าง เวลาที่มี
อืม
อ่า พ่อๆแม่ๆติดต่อมาค่ะ ไปออกคอนเสิร์ต ซึ่งเขาก็อยากมีวงดนตรี แบบว่าอยากได้วงดนตรีด้วย เราก็แนะนำเลยค่ะ กาญจนานะคะมีวงอะไรอย่างเงี้ย พี่ๆเขาก็ได้ไปงานกับเราด้วยค่ะ
อืม แล้วเวลาเราซ้อมวงเนี่ยค่ะ แตกต่างกับการซ้อมเดี่ยวอยู่แล้วน่ะเนาะ แต่ว่าเราซ้อมอย่างไรบ้างเวลาเต็มวงเนี่ย เราซ้อมคนเดียว ซ้อมร่วมกับวง เล่าถึงบรรยากาศการซ้อมให้ฟังหน่อยค่ะ
อ่า อย่างแรกเนี่ยค่ะ ครูนิวก็จะส่งเพลงมาก่อนค่ะว่า อ่า เพลงนี้นะ ซึ่งเราก็จะไปนั่งแกะอยู่ที่บ้านก่อนค่ะ รอพี่ๆเขาเล่นกันได้ แล้วทีนี้พอพี่เขาเล่นกันได้ใช่ไหมคะ หนูก็จะมาซ้อมด้วย ซ้อมเป็นวงใหญ่เลยค่ะ ใช่
แล้วเวลาที่เราซ้อมวงใหญ่เนี่ยค่ะ เรารู้สึกว่าข้อแตกต่างระหว่างซ้อมวงกับซ้อมเดี่ยวเนี่ย อะไรที่เป็นจุด จุดเด่นตรงนี้เลยค่ะ
ค่ะ ถ้าซ้อมเดี่ยวเนี่ยก็จะเหงานิดหนึ่งค่ะ แต่ก็ได้โฟกัสกับตัวเองเต็มๆใช่ไหมคะแต่ถ้าซ้อมวงเนี่ยเราต้องดูหลายเรื่องนะคะ
ค่ะ
ต้องดูตัวเองด้วย ต้องดูว่าเสียงกับดนตรีเนี่ยเข้ากันไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็มีหลายเรื่องที่หนูบางเรื่องหนูก็ดูเองไม่เป็น ก็ต้องคุณนิวเลย
อืม แล้วคิดว่าอะไรเป็นจุดแข็งของเราในเรื่องของการร้องเพลงคะ
จุดแข็งเหรอคะ ก็คงจะเป็นเรื่อง อ่า ลูกคอมั้งคะ
อ๋อ ลูกคอ
ที่มันเยอะมากๆ
อืม
ค่ะ
เนาะ เพราะว่าบางคนเนี่ยมีพรสวรรค์ มีพรแสวง
ค่ะ
เรานี่ถ้าบอกว่าลูกคอเป็นจุดแข็ง แปลว่าเราเนี่ยมีพรสวรรค์
ค่ะขอบคุณมากๆเลย
ไหน ค่ะ ร้องให้พี่ฟังเป็นบุญหูสัก สักท่อนได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ ยินดีค่ะ แล้วเสียงก็จะแหบๆหน่อยนะคะ ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรือง พอเข้าในเมือง ชื่อข้าวเฟืองเลืองลือ
ต้องปรบมือให้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เออขอบคุณค่ะ
เพราะว่าน้องบอกว่าจุดแข็งของน้องคือลูกคอ แล้วโหเมื่อสักครู่นี้ได้ฟังเป็นบุญหูจริงๆค่ะ ได้ฟังแบบว่าใกล้ชิดขนาดนี้นะคะ โอ้รู้สึกแบบว่าเป็น เอฟ ซีขึ้นมาทันทีเพราะว่าแม่ๆพี่ๆหลายๆคนเนี่ยก็คงชื่นชมแล้วก็ติดตามน้องมาเนาะ
โอ๊ยขอบคุณค่ะ ใช่
ทีนี้ว่าเวทีต่อไปที่เราคิดว่าเราน่าจะไปประกวดไปประกวดเนี่ยค่ะ คิดว่าเป็นเวทีไหน
ในอนาคตเหรอคะ
ใช
ใน่อนาคตเนี่ยยังไม่มี plan ว่าจะไปแข่งนะคะ แต่ว่ามี มี อ่า อยากทำยูทูบเป็นของตัวเองค่ะ แล้วก็อาจจะมีผลงานอะไรให้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่ว่าในการแข่งเนี่ยยังไม่มี plan ที่จะแข่งค่ะ
แล้วช่องทางการติดตามผลงานของน้องล่ะคะ เผื่อแม่ๆพี่ๆดูอยู่เนี่ยติดตามน้องทางไหนได้บ้าง
ได้เลยค่ะ มีทางแพลตฟอร์มนะคะ มี Facebook ค่ะ แล้วก็ TikTok นะคะ ติ อ่า TikTok เนี่ยจะเป็นต้นข้าวดวลเพลงชิงทุนค่ะ แล้วก็มี Facebook นะคะ ก็เป็นต้นข้าวสุปริยาค่ะ พิมพ์เลยแล้วก็เจอเลยค่ะ
อืม ค่ะ แล้วถ้ามีคุณผู้ชมที่กำลังรับชมเราอยู่ค่ะ แล้วก็มีความฝัน
ค่ะ
อยากจะทำตามความฝัน เรามีอะไรอยากบอกเขาไหมคะ
ก็อยากให้มุ่งมั่นค่ะ แล้วก็พัฒนานะคะ เชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยทุกคนจะต้องประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ ถ้าเรามีความมุ่งมั่นแล้วก็มี มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ มีการวางแผนที่ดีนะคะ หนูก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะ ให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกๆคนเลยที่มีความฝันเหมือนกันกับหนูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ที่เป็นความฝันก็เชื่อว่าสักวันหนึ่งถ้าเรามีความมุ่งมั่นในการฝึกฝนฝึกซ้อมเนี่ย จะต้องประสบความสำเร็จแน่ๆค่ะ ขอบคุณครับ
วันนี้ขอขอบคุณน้องต้นข้าวมากนะคะ
ขอบคุณค่ะยินดีมากๆเลย ขอบคุณค่ะ
ผู้ชมคะ น้องต้นข้าวถือเป็นเยาวชนตัวอย่างที่น้องๆที่ชมอยู่ สามารถนำไปเป็นต้นแบบได้นะคะ แต่น้องจะประสบความสำเร็จแบบนี้ไม่ได้ หากไม่มีบุคคลที่คอยสนับสนุน ครอบครัว ครูอาจารย์และเพื่อนๆ และวันนี้เรามีอีกหนึ่งทางที่คอยให้การสนับสนุนนั่นคือ ดอกเตอร์สมพงษ์เตชะรัตนวรกุล ผู้บริหารโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ เราไปพูดคุยกับท่านกันค่ะ
โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์จังหวัดกาญจนบุรีครับก็จัดการศึกษาชั้นม หนึ่ง ถึงม หก แล้วก็เป็นโรงเรียนประจำจังหวัดนะครับในส่วนของบริบทของโรงเรียนเนี่ยเราก็เน้นในเรื่องของวิชาการเป็นหลักแต่ขณะเดียวกันเราก็ยังมีการส่งเสริมให้นักเรียนนั้นมีความสามารถพิเศษเช่นศิลปะดนตรีกีฬาหรือไม่ได้เป็นหุ่นยนต์ต่างๆหรือเป็นการแข่งขัน อีสปอร์ตเนี่ยก็เราส่งเสริมในทุกทุกประเภทที่เด็กมีความสามารถขณะเดียวกันเราก็มีกระบวนการในการค้นหานักเรียนในการส่งเสริมนักเรียนหรือให้โอกาสนักเรียนนะครับค้นหาเนี่ยในเบื้องต้นของเราเนี่ยก็จะมีการ สมัครนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษเข้ามาเรียนก่อน ขณะเดียวกันนักเรียนที่มีความสามารถปกติเนี่ยที่เข้ามาเรียนเนี่ยก็เราก็มาส่งเสริมว่าเขาจะมีความสามารถด้านใดแล้วก็ส่งเสริมในทุกประเด็นเลยนะครับส่วนในเรื่องของ ศิลปะดนตรีกีฬาเนี่ยกีฬาเนี่ยเราก็โดดเด่นหลายประเภทนะครับแล้วก็เรื่องของดนตรีเนี่ยเรามีวงดนตรีลูกทุ่งที่เราส่งแข่งอย่างต่อเนื่องอาการเราได้ค้นพบ น้องต้นข้าวที่เข้ามาอยู่ในชั้นม หนึ่งเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราเจอน้องต้นข้าวตั้งแต่อยู่ชั้นประถมแล้วนะครับแล้วก็รอวันที่เขาจะเข้ามาเรียนในโรงเรียนของเราเมื่อเข้ามาสู่โรงเรียนของเราเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยโรงเรียนของเราเนี่ยได้มีการส่งเสริมให้นักเรียนคือเราให้ทุนเรียนฟรีตั้งแต่ม หนึ่ง ถึงม หก มีให้เสื้อผ้าฟรีให้กระเป๋านักเรียนให้ชุดพละต่างๆเนี่ยเป็นการส่งเสริมนักเรียนเนื่องจากว่าตอนที่เราพบต้นข้าวครั้งแรกตอนที่อยู่ป หก เนี่ยเขามีฐานะยากจนมากเราก็ให้เรียนฟรีรวมถึงยังเคยจะ support ถึงเรื่องของบ้าน บ้านเช่าซึ่งต้นข้าวเนี่ยมีบ้านพักบ้านเช่าอยู่เราก็บอกว่าเรามีบ้านพักครูที่ที่ว่างอยู่เนี่ยถ้ามาอยู่ในโรงเรียนเนี่ยเป็นการแบ่งเบาภาระผู้ปกครองในช่วงที่ปิดภาคเรียนเขาก็เลยไปแข่งในรายการดนตรีชิงทุนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นกระแสที่ในความสามารถของเขาขณะเดียวกันเมื่อเป็นกระแสแบบนี้แล้วเนี่ยโรงเรียนก็มีการส่งเสริมคิดต่อว่าในมุมมองของเรียนเราจะส่งเสริมนักเรียนของเราอย่างไรให้ให้เต็มศักยภาพมากขึ้นวันนี้มีความสามารถด้านการร้องเพลงในการขึ้นบนเวทีการยืนบนเวทีการพูดหน้าบุคคลจำนวนมากเนี่ยซึ่งเราต้องมีการ เทรนให้ให้เขาอยู่บนบนโลกของบนเวทีเนี่ยให้ให้มีความสุขแล้วก็อย่างที่ประชาชนนั้นได้ได้รักเขานะครับเดียวกันเนี่ยนอกเหนือจากการการร้องแล้วเนี่ยเพราะว่าใน ใน field ของการเป็นนัก entertainer เนี่ยก็อยากให้เพิ่มเติมในเรื่องของการพูดการทำให้คนดูและมีความสุขรวมถึงที่เตรียมการไว้เนี่ยเราอยากให้นักนักเรียนของเราเนี่ยต้นข้าวเนี่ยสามารถเต้นเป็นด้วยซึ่งตอนนี้เขาบอกเขามีปัญหาในเรื่องของการเต้นเราก็จะฝึกฝึกเรื่องนี้ซึ่งเราก็จะมีเตรียมเรื่องของที่ plan ไว้นะฮะคือเราจะทำวงดนตรีลูกทุ่งโดยที่มีน้องต้นข้าวเนี่ยเป็นแม่ทัพขณะเดียวกันเรามีนักร้องคนอื่นอีก สองสาม คนก็จะมาเสริมกันโดยอาจจะเป็นต้นข้าวจะเป็นเป็นเป็นตัวเอกของโรงเรียนของเราแล้วก็พยายามจะส่งแข่งขันในเวทีต่างๆเพื่อให้ เขามีความโดดเด่นมากขึ้นแล้วก็จะมาทำให้โรงเรียนของเรามีชื่อเสียงมากขึ้นในเรื่องของการร้องเพลงครับ ก็ตอนนี้ต้นข้าวได้แชมป์ห้าสิบเอ็ดสมัยนะฮะก็ยังยังแข่งขันต่อเนื่องแล้วก็ฝากกำลังใจครับให้ประชาชนทั่วประเทศครับให้มาให้กำลังใจกับเด็กตัวเล็กๆครับอายุสิบสองปีเองฮะเพื่อเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้เขานั้นก้าวสู่ในความมุ่งหวังของเขาให้สำเร็จให้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดอยากจะมีงานมีการหรืออยากจะโชว์น้องต้นข้าวไปร้องเพลงในงานต่างๆเนี่ยก็ติดต่อครูนิวเพราะครูนิวจะเป็นคนที่ดูแลเรื่องคิวต่างๆรวมถึงจริงๆเราดูแลคิวด้วยเนี่ยแล้วก็ดูแลเรื่องการเรียนการสอนไปด้วยนะฮะเพราะว่าเราไม่อยากให้เด็กนั้นเป้าหมายเราคือต้องการเรียนการสอนก่อนส่วนเรื่องของความสามารถพิเศษก็ ก็เดินหน้าได้ก็ฝากเป็นแรงใจให้กับน้องต้นข้าวดวลเพียงยิงทุนครับให้ได้ร้อยสมัยฮะถ้าถึงวันนั้นเราจะมาร่วมฉลองด้วยกันครับ สำหรับน้องๆป หก ที่มีพี่ต้นข้าวเป็นไอดอลนะครับก็ในโรงเรียนของเราเนี่ยก็จะรับนักเรียนในช่วงของเดือนมีนาคมเป็นปกติทั่วไปพร้อมกันทั่วประเทศเนี่ยถ้าใครมีความสามารถพิเศษก็มาสมัครเลยไม่เฉพาะเรื่องของดนตรีเท่านั้นทุกอย่างเลยเราสามารถส่งเสริมโรงเรียนเราเนี่ยส่งเสริมทุกประเภทเลยแต่ถ้าใครชอบในเรื่องของร้องเพลงก็มาสมัครที่โรงเรียนของเราหรือติดต่อผ่านครูนิวหรือติดต่อผ่านผอ.ติดต่อผ่านครูโรงเรียนของเราเนี่ยโรงเรียนของเราเนี่ยยินดีรับทุกคนฮะแล้วจะส่งเสริมแล้วก็เราจะมีความสุขไปด้วยกันครับ
รายการคิดดีในวันนี้นำเสนอเยาวชนตัวอย่างที่มีความสามารถ ท่านใดที่ชมอยู่สามารถนำไปเป็นตัวอย่างได้นะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการคิดดีแล้ว ทีมงาน เอ็น บี ที ภาคกลาง ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตาม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ